แล้วมารู้จัก
บอกว่าเอ้ยลองใช้ตัวนี้ดูว่ามันเป็นอินทรีย์พอคำว่าอินทรีย์เนี่ยผมก็โอเคเลยอะเพราะผมเน้นมาทางนี้อยู่แล้วก็ลองใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยผมเริ่มทำตอนที่ใบใบสองอะพอมาเจอตัวนี้ผมก็เริ่ม
เดือนไหนครับใบสองตอนนั้นอ่ะ
ประมาณตุลาพฤศจิกานี่แหละครับ
อ๋อเขาใช้สูตรใหม่มาเลย
ครับผม
ตั้งแต่นั้นทำใบสอง
ใช้ใช้สองตัวนี้มาตลอด
แล้วหญิงเกษตรได้ใช้ร่วมไหมครับ
หญิงเกษตรก็เป็นเป็นปุ๋ยทางดินเราก็ใส่ร่วมกัน
อ๋อก็ใส่ร่วมกันมาด้วยเลย
ครับ
ตอนนั้นเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมจากที่เราเคยทำแบบเดิมๆบ้างครับ
ที่เห็นก็คือใบอะใบจะดีมากใบสวยใบดำใบเป็นมัน
ทอตอนเป็นดอกล่ะครับ
ตอนเป็นดอกนี้ออกมาเยอะมากเลยตอนเป็นดอกแต่ว่ามาเจอภาวะตอนที่ฝนตกหนักมันก็มีร่วงบ้าง
อ๋อ ร่วงบ้างแต่ก็เหลือ
นั่นคือธรรมชาติ
เหลือดอกไว้ให้เราได้เชยชมกับ
ครับนี่ดอกที่เหลือตามที่เห็นนี่แหละ
ก็ตามเป็นผลนี่นะ
ครับผม
แล้วพอเป็นผลเนี่ยลักษณะผลเนี่ยที่ดูตามที่เราเห็นเนี่ยครับแต่ละต้นเนี่ยมันออกมาทั้งหมดเนี่ยมันออกมาทั้งกี่ต้นครับ
ออกทุกต้นเลยครับเป็นทุกต้นเลย
ทุกต้นเลย
ครับ
นี่อายุแปดปีเป็นทุกต้นเลย
ครับ
เราให้ผลสักกี่ผลต่อต้นครับเนี่ย
นี่ที่ผมเฉลี่ยก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อต้น
โอ้โห
แต่บางต้นก็เจ็ดสิบนะที่ผมเคยนับ
มีต้นเจ็ดสิบด้วย
ครับ
แต่เราเฉลี่ยแล้ว
เลยเราเฉลี่ยแล้ว
ประมาณสี่สิบผลต่อต้น
ครับผม
แล้วออกทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบต้น
ครับ
แล้วลักษณะของผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
สองสามวันที่ผ่านมานะพ่อขาซื้อทุเรียนอ่ะเขาเคยเข้ามาดูเขาบอกว่าผลสวยมากพื้นสวยภูขึ้นดีหนามเขียว
อ๋อ
แล้วก็ลูกไม่ใหญ่มากไม่จัมโบ้เหมาะสำหรับลงกล่อง
เรียกว่าได้เกรดเลยนะ
ครับผม
เอ บี ก็ว่าได้
ได้ครับประมาณนั้นได้
ได้เลยนะ ประมาณนั้นได้
ครับ
ถือว่านี่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมาถูกทางแล้วกับอินทรีย์ที่เราตั้งไว้กับหัวใจของเราถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วอย่างนี้ครับรสชาติของมันเนี่ยจะเป็นยังไงครับโดยธรรมชาติของเขาเนี่ย
ถ้าเขาบอกว่าถ้าหนามเขียวนี้รสชาติมันจะอร่อย
อ๋อมันบ่งบอกตั้งแต่เป็นหนามเลย
ครับแล้วอันนี้เปลือกบางด้วยนะครับ
นี่เราได้ตัดลงมาดูบางส่วนแล้ว
ครับ
ปีนี้เราดีใจไหมครับที่มันขึ้นมาจากสาม สามตันปีนี้เก้าตัน
ปีนี้ก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่าสิบตัน
สิบตันนะโอ้นี่สิบตันเลยเหรอ
ครับ สิบตันเลยเก้าตันสิบตันนี่แหละครับ
เก้าตันสิบตันนะโอ้โหปีนี้เลยเก้าตันสิบตันเลยนะครับ
ครับ ครับ
ให้เห็น
ใช้เวอร์เพนเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยาก
มันง่ายไหมครับใช้ง่ายไหม
ครับ ใช้ง่ายครับก็ซองหนึ่งน้ำหนึ่งพันลิตร
ครับ
ใส่ทีเดียวเลย
อ๋อแต่ถ้าใช้แล้ว
ใช่แล้วก็เรา save ของตัวเองด้วยไงเพราะนี่มันเป็นอินทรีย์
อ๋อคือร่างกายเราไม่ต้องไป
เพราะว่าเราฉีดเองทำเอง
ครับ
เราก็ save ร่างกายของเราไปด้วย
อืม
save ไปในตัว
ครับโอ้โหนอกจาก
ครับ
save ไปในตัวแล้วด้านต้นทุนเรา save ไหมครับ
save ครับเพราะว่าเราฉีดเองหมด
ฉีดเองหมด
ทำเอง
ทำเอง
ครับ
แล้วราคาของ
แล้วก็ราคานี้ก็ไม่แพงมากลิตรละบาท
โอ้นี่คำนวณเสร็จเลยนะครับว่าลิตรละบาท
ครับ
แตกต่างกับเมื่อก่อนเลยนะครับ
ครับ
ก็ได้ประโยชน์เราใช้ซองนี้ทั้งสวนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบต้นนี่นะ
ครับ
คู่หูเนี่ยโอ้โหแล้วทางดินนี่เราใส่กี่กิโลครับ
ทางทางดินก็ประมาณสองกิโลถึงสองกิโลครึ่ง
ต่อกี่วันครับ
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งสามสิบวันครั้ง
ครับ
ก็ให้เห็นผลผลิตอย่างนี้นะครับดังนั้นต้นทุนถ้าเราโดยสรุปว่าเมื่อก่อนเราใช้ร้อยบาทปัจจุบันนี้เราใช้ไปสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ก็ผมคิดว่าสักเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
ครับ
ก็ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับนักการเกษตรที่เรียกว่ากลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อมาดูแลความสุขส่วนตัวที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเคมีนะครับอยากอยู่แบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่เขากำลังเป็นแบบเราอยากกลับมาสู่ธรรมชาติอยากเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรครับพี่ต้อมเรียนเชิญครับ
ก็ถ้าสนใจทางอินทรีย์ก็ตัวนี้แหละครับดีที่สุดแล้วที่ผมลองใช้มาผมเมื่อก่อนผมก็ลองมาเหมือนกันแต่พอมาเจอตัวเนี้ย มันง่ายสะดวกต้นทุเรียนก็ไม่ป่วยนะครับ
สรุปได้ใจนี้ต่อสู้กับความยั่งยืนด้วยการไม่ใช้เคมีมากเกินไปนักสำหรับสวนเกษตรของเราขอความสุขนี้ยั่งยืนต่อไปกับนักการเกษตรทั่วประเทศกับสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่นะครับวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีลาครับสวัสดีครับ
สวัสดี